ของด้านเป็นข้อย่อยของด้านเทคโนโลยีอันนี้คือซิก
อืมอืมอืม เมื่อกี้ที่บอกว่า ภาพรวมอาจจะไม่ซิกแต่เผอิญว่าข้อย่อยมันซิก
ไม่ภาพรวมซิกค่ะมันบอกเลยแตกต่างแน่นอน
แต่แน่นอนแต่
ใช่แต่ถ้าพอลงมาลงย่อยปุ๊บก็ต้องมาดูว่าย่อยอ่ะที่มันซิกเนี่ยมันซิกในซิกย่อยหรือเป็นซิกที่ด้าน
อืมอืมซิกที่ย่อยหรือซิกที่ด้านเข้าใจนะครับ
ใช่
ด้านก็คือหัวข้อหลักหัวข้อใหญ่อืม
ใช่อันดับแรกสิ่งที่เราจะดูเนาะ เราต้องดูก่อนว่าหนึ่งเวลาเขาดูอ่ะพี่บีมีปากกาหรือมีกระดาษอะไรจดไหมคุณจะได้สอนพี่แล้วพี่จะได้แบบว่าเห็นภาพอ่ะไม่งั้นมันจะไม่เห็นภาพ
กระดาษมาละ อืม
จะเอาอะไรมา
อย่าไปดูสิครับผม
คุณนี่จริงๆเลย อันดับแรกวิธีการดูคือคุณต้องดูภาพรวมก่อน
อืม
เสร็จแล้วมาดู ด้าน เสร็จแล้วดูข้อย่อย
อืม
ของแต่ละด้าน
อืม
การสรุปนะคะ
อืม
นี่นะคะ
อืม
สมมุติว่า โดยรวม แตกต่างนะคะ
อืม
โดยรวมแตกต่างเนาะ
อืม
นะคะโดยรวมแตกต่างก็ต้องมาดูด้าน
อืม
ว่าด้านแตกต่างไหม
อืม
เสร็จแล้วก็ดูข้อย่อย ข้อย่อยแตกต่างไหม
อืม
คราวนี้เวลาเขาสรุปเหมือนกันแต่ของพี่บีเนี่ยเวลาเขาสรุปใช่ไหมคะ เนี่ยสรุปด้านล่างเนี่ยค่ะ เนี่ยส่วนใหญ่พี่ลองอ่านดูเนี่ยเห็นปะ เขาจะบอกเลยว่าแรงสูญเสียแตกต่าง จริงๆเนี่ย เขาจะถามว่าแตกต่างให้ความสำคัญระดับความสังคมแตกต่างโดยรวม เห็นไหมเขาจะอ่านทำมาก่อนให้ก่อนเลยโดยรวม
อืม
เดี๋ยวสักครู่นะ ค่ะพี่สนอง ต่อเนาะ พี่บีดูนะคะย่อหน้าแรกเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเป็นโดยรวมเห็นไหมอย่างที่นายบอกอันดับหนึ่งคือโดยรวม
อืม อืม
พออันดับสองเสร็จปุ๊บเขาบอกเป็นรายด้าน เห็นไหมคะอันดับสองคือรายด้าน
อืมนี่คือหลักของการเขียนแปลผล
ถูกต้องค่ะ
ตามขั้นตอน
อันดับที่สามคือ
ราย
รายข้อ
รายข้อข้อย่อยอืม
เห็นไหมคะ ใช่ค่ะเห็นไหมเวลาเขาลงอ่ะเขาจะคืองี้เวลาลงเราจะลงภาพรวมก่อนมองภาพรวมก่อน
อื ม อืมอืมอืม
แล้วก็มารายด้านแล้วก็มาข้อย่อย
อืมอืม
ค่อยๆลงทีละอันนะคะ
อืมอืมอืม
เนี่ยเขาก็จะค่อยๆลงทีละอันนะ
เมื่อกี้บดินทร์แนะนำบอกว่ากรณีที่ sig ถึงจะเอาตารางเชฟเฟ่มาใส่
ถูกต้องค่ะกรณีที่
ใช่ไหม
sig เราเอาเฉพาะตัวที่ sig มาใส่นะคะ
ถ้าไม่ sig ก็ไม่เอามาเหรอ
ถ้าไม่ sig ก็ไม่ต้องเอามาค่ะใช่ค่ะคือวิธีการทำของพี่เนี่ยจะเป็นแบบนี้
อืม ครับ
ซึ่งถามว่าถ้าจะเอาแบบเอาต้นแบบของน้อยไม่ได้เพราะของน้อยน้อยทำเต็มรูปแบบเหมือนใครวิทยานิพนธ์ของน้อยทำทั้งหมด ของน้อยประมาณเกือบ 400หน้า
ก็ได้ ก็ได้เหรอ ทำแบบนั้น
จริงๆทำแบบนั้นค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้อาจารย์เขา
อันนี้แล้วแต่อาจารย์ที่ปรึกษาเป็นของน้อยอาจารย์เขาเอาเต็มรูปแบบ
อนุโลม โอ้โหอาจารย์อะไรอ่ะ
ของน้อยอาจารย์พรทิพย์ของน้อยได้ลงวารสารของรุ่นเนี่ยค่ะ
โอ้โห อืม
อ่ะไม่เป็นไรอย่างนี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ทำสิ่งตอนแรกที่น้อยบอกว่ามันมีโปรแกรมของพี่หนุ่มอ่ะมันช่วยได้ตรงที่ว่าคือน้อยต้องเอาข้อมูลพวกนี้ไปใส่ในตารางหนึ่ง เนาะแล้วรันโปรแกรมออกมามันจะ wording เนี่ยมันจะออกมาหมดเลย ก็แค่ก๊อปจากตัวนั้นนะพอลงในนี้ มันจะง่ายมากแต่คราวนี้น้องทำจะเสร็จแล้วนี่เนาะใช่ไหมก็ให้น้องทำไปจะเสร็จแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเสร็จแล้วเนี่ย
เหรอเหรอเหรอ
ใช่น้องทำจะเสร็จแล้วนี่น้อยไม่รู้ว่ามาอันไหนเป็น
ใช่ใช่ใช่สีเหลืองอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนมั้งเป็นของตัวอย่างเพื่อนเพื่อนอยู่มั้งอืมอืม
วิธีการทำคือแบบนี้และตรงเนี้ยน้อยก็ทำให้แล้วว่าเนี่ยมันเป็นยังไงน้องก็แค่เอาประกอบตามเฉยๆให้ดู
ได้ได้
เวลาเราลงอ่ะเราลงทั้งหมดเนาะ
อืม อืม
อ่ะเวลาเราลงเห็นปะแหล่งความรู้ปุ๊บ แหล่งความรู้ใช่ไหมนี่ไงก็คือแหล่งความรู้คือตรงนี้ช่องนี้
แหล่งเลยนะ
แหล่งความรู้นี่
แหล่งความรู้
แหล่งความแปรปรวนเนี่ย
แหล่งความแปรปรวน
โอเค เดี๋ยวใส่ให้ แหล่งความแปรปรวนเห็นปะก็ช่องเนี้ยใส่ S S D F N F เนี่ยใส่ทุกช่องเลยใส่ทุกตารางเลย
อืม
ใส่หมดเลย
อืม
เนี่ยค่ะนี่คืออาจารย์ของพี่ทำแต่ของน้องไม่ได้ทำแบบนี้นะ
อืมอืม
ของพี่ทำแบบนี้เพราะฉะนั้นพี่ก็จะมีค่าพวกนี้ลงตารางละพอลงตารางเสร็จปุ๊บพี่ก็มาดูว่าพี่น้อยบอกพี่ว่าพี่ต้องมาดูตรงนี้ช่องนี้
อืม อืม อืมอืม
ว่า อันไหนที่มันแตกต่าง
อืมอืม
มาอ่านค่า
อืม
แปลผลเขาบอกว่าพี่ก็ต้องดูโดยรวมสิว่าแตกต่างไหมโดยรวมของพี่เป็นไงแตกต่างพี่ก็ไปแก้ว่าโดยรวมแตกต่างกันที่ระยะ 0.05 เสร็จแล้วเขามาดูรายข้อ
อืมอืมอืม
และข้อของพี่มีอะไรบ้างรายด้าน <coughs> รายด้านของพี่ ดูซิ ด้านไหนแตกต่างบ้าง มีด้านเทคโนโลยีแตกต่างพี่ก็ต้องบอกว่าด้านเทคโนโลยีมีแตกต่างกันมีอย่างมีสำคัญที่ 0.05 แล้วด้านที่เหลือก็ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญที่ 0.05 เราจะต้องเอาด้านที่แตกต่างขึ้นก่อนเสมอ
อืม อืมอืม
ด้านที่ไม่แตกต่างเอาไว้ข้างล่าง
อืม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 
อันนี้นะคะอย่างเช่นอันนี้นะ
อืม อืม
อย่างสมมติเนาะ ปุ๊บอันนี้เขาบอกว่าโดยรวมแตกต่างนะคะน้องทำให้ดู อันนี้แตกต่างนะ
อืม
เทคโนโลยี
อืม อืม อันนี้ของแท้เลยเหรอ
ของแท้ค่ะ อันนี้ของจริงเลย
อืม อืม พี่หนุ่มพี่หนุ่มนี่คือใครอ่ะพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มรุ่นพี่เราอ่ะตอนนี้เรียนปริญญาเอกอยู่
อืม
นี่นะคะแตกต่างนี่
แล้วน้อยทำตัวนั้นไหม น้อยใช้โปรแกรมตัวนั้นของพี่หนุ่มไหม
ใช้ค่ะใช้เหมือนกันแต่ตรงนี้ต้องมาแก้เหมือนกัน
อืม อืม
เพราะใช้ได้ก็ช่วยได้ประมาณ 70-80% แต่เราต้องมาดูอีกที
อืมแต่ต้องมาแก้อยู่ดีอืม
ใช่ นี่นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นด้านอะไรบ้างของพี่มีกี่ด้าน เรามาดูซิของพี่มีกี่ด้านวิธีการดูของน้อยอาจจะแบบ เดี๋ยวนิดนึงเนาะ
อืมอืมอืม
น้อยจะมาดูด้าน คือน้อยดูของพี่มาเบื้องต้นแล้วไงแล้วก็เลยจะจำได้ว่ามันมีด้านอะไรบ้างของพี่อ่ะ
อืม
มันก็จะก๊อปมา อันนี้คือของจริง นี่นะคะ ของพี่ด้านที่แตกต่าง ด้านที่แตกต่างคือมีด้านเดียวคือด้านเทคโนโลยี นะคะเห็นไหม
อืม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 
น้อยก็จะเขียนว่า ถ้าเป็นรายด้านปุ๊บได้แก่ด้านเทคโนโลยีแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ และด้านความรู้ ด้านปฏิสัมพันธ์ ด้านทัศนคติไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
อันนี้คือด้านนี้หลายด้านแล้วนะ
อืม
ส่วนเรามาลงรายข้อ นะก็จะเอาออกทั้งหมด ที่การดูรายข้อของน้องจะมาส่วนใหญ่เราจะติ๊กตรงนี้ก่อนเสมอ เพราะว่ามันจะดูง่าย มาดูรายข้อ รายข้อของพี่มีอะไร
อืม
มีแค่นี้ ถูกไหม
อืม
มีแค่2 4 6 6ข้อ
อืม
พี่ก็จะเอาไอ้ข้อเนี้ย ข้อที่มันแตกต่างมาใส่ก่อน เนาะ มาใส่ก่อน ใส่จนหมดเลย แล้วสุดท้ายก็เป็นข้อที่ไม่แตกต่าง เนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยก็จะบอกว่าไม่แตกต่าง มีข้ออะไรบ้างที่ไม่แตกต่าง พี่ก็เอามาใส่ อ่ะ อย่างเช่น
อืม
เยอะนะพี่บีตอนเนี้ย
อืม
ของเก่าเขาเป็นยังไงอ่ะ อันนี้น้อยไม่เห็นไง เขาแบ่งข้อยังไง
อืม
อ๋ออันนี้
อืม
จะเอามาวางอันนี้ นี่นะคะ ไฮไลท์เนี่ย อันนี้เขาเอารายข้อที่แตกต่างขึ้นก่อน
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก๊อปนี้ไปให้ เนี่ยเขาเขียนอยู่แล้วว่าแตกต่าง
อืม
ส่วนพวกเนี้ย พี่ต้องเอาข้อ ที่ไม่แตกต่างมาใส่ อันนี้คือพี่ต้องไปแก้
อืมอืม
เอาข้ออันนี้แตกต่างได้ใส่ให้แล้วนะแตกต่างพี่ไม่ต้องไปแก้นะคะตามนี้เลย
อืมอืม อืม
นะคะแตกต่างนะ
อืม
ส่วนที่ไม่แตกต่างพี่ก็คลิกแค่ตรงนี้แล้วก็ขีดคำว่าคลิกแค่ว่าไม่แตกต่าง เนี่ยเอาทั้งหมดเนี่ย เอาเฉพาะที่เป็นข้อนะรายได้ไม่เอา
อืม เอาหัวข้อย่อยมาใส่นี่หน่อยนะ
นี่นะคะทั้งหมดเนี่ยกี่ข้อไม่รู้เนี่ย
อืม
24 ข้อ
ครับ
มาใส่ตรงเนี้ยให้หมด
มาใส่นี่
เนี่ย
สีเหลืองนะ
ค่ะ
ที่ระบายสีเหลืองนะอืมได้ได้ได้
เนี่ย นะคะใส่สีเหลืองนี้ให้หมดเห็นว่าไม่แตกต่างเนาะ
อืม มาใส่สีเหลืองส่วนสีแดงนี่คือถูกแล้วเนี่ยถูกแล้ว
ใช่ค่ะสีแดงนี้ถูกแล้วอันเนี้ยพี่จะเอามาใส่เนี่ยทั้งหมด นี่นะคะเพราะว่าเขียนว่าไม่แตกต่างปะ
อืมอืมอืม
เขาเอาไม่แตกต่างขึ้นก่อนอันเนี้ยแตกต่างอยู่ด้านล่างเห็นปะ
อืมอืม อืม
เห็นปะ ผมบอกว่าพี่ต้องมาต้องจับกลุ่มไม่งั้นก็จะไม่ได้ เนาะ
อืม
เซฟไปให้นะ
อืม
แต่แล้วพอมือเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาดูตารางเชฟเฟ่ว่าอ่ะสมมติรายคู่ที่แตกต่างเนาะสมมติว่าเราจับคู่ อันง่ายๆเลยอย่างด้าน เขาบอกว่าเขาเอาอะไรด้านก่อน อันนี้ด้านขึ้นก่อนเห็นปะ เขาเอาด้านขึ้นก่อน
อืม
ก็อย่างที่น้อยบอกอ่ะเขาจะเรียงตามนี้
อืมอืมอืม
ของพี่อ่ะก็ต้องเอา ของเขาอ่ะด้านไม่แตกต่างแต่ของพี่อ่ะไอของเขาภาพรวมไม่แตกต่างแต่ของพี่ภาพรวมแตกต่างเพราะฉะนั้นอันเนี้ยของพี่ต้องเป็นภาพรวมก่อน
อืมอืม
1 2 3ไล่ตามนี้
อืมอืมอืม
อ่ะสมมติภาพรวม พี่ต้องเขียนว่าโดยภาพรวม สถานการณ์โควิดอะไรไม่รู้แหละตรงเนี้ยแต่น้อยเขียนว่าโดยภาพรวมนะพี่จะไปแก้หัวข้อให้เหมือนเพื่อนเหมือนเพื่อนนะ
อืม อืมอืม
โดยภาพรวมจำแนกตามธุรกิจ เป็น รายผู้เนาะ
อืม
พี่ก็ต้องแก้ว่าอันนี้ ต้องเป็นภาพรวม
อืม
แล้วภาพรวมแตกต่างก็จะมีช่องพวกเนี้ยไปใส่ เนี่ยค่ะช่องค่า F กับค่า P เนี่ยอันนี้พี่ก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ใช่นี่เป็นอยู่แล้ว
หมดเลยนะ
เข้าใจฮะ
เปลี่ยนแล้วคราวนี้พี่ก็ต้องมาดูตารางที่เป็นเชฟเฟ่
อืม
แต่เชฟเฟ่น้อยไม่ได้เอามาใส่ในนี้ให้ เพราะอย่างนั้นเดี๋ยวจะงง เชฟเฟ่พี่อยู่ด้านล่าง มันที่น้อยทำอ่ะเห็นปะให้ทำ
อ๋อเชฟเฟ่อยู่ในนี้ตรงอโนวา
เนี่ยอันนี้คือ ANOVA
อืม
เนี่ยที่น้อยทำไว้ให้เนี่ยเชฟเฟ่อยู่นี่
อ๋อเชฟเฟ่อยู่ในนี้
พี่ก็ต้องมาดูอ่านโดยภาพรวม เชฟเฟ่นะเขาใช้เท่าไหร่ เห็นปะ
อืม
อะไรก็ไม่รู้
ดำเนินการต่อครับแล้วก็กดใช่ใช่ อ่า
เดี๋ยวพอดูเชฟเฟ่ซิว่ามันเท่าไหร่ เนี่ยเชฟเฟ่อยู่ช่องนี้นะ
เชฟเฟ่มาดูช่องซิก แต่น้องเขาเผลอลบดอกจันไปหลายเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปดู ไปลบดอกจันออก
พี่ต้องรวมเราถึงบอกว่าการทำเนี้ยมันต้องรวมกลุ่มกับเพื่อนทำแล้วก็ไปพร้อมกับเพื่อนถ้าไม่งั้นอ่ะพี่จะ ตามเพื่อนไม่ทันแล้วเนี่ยเราต้องดูช่องนี้ถ้าอันเนี้ยก็ต้องดูว่า สมมติว่าอย่างเงี้ยข้อนี้มัน sig sig ไม่ sig เนาะดูนะ
อืม
เนี่ยดูอย่างนี้เนี่ยก็มาดูใช้ค่าอยู่ว่า ข้อมากกว่า 0.05 อันเนี้ย
อืม
โดยภาพรวมอันนี้โดยภาพรวม เมื่อกี้เราดูตรงนี้เนาะ โดยภาพรวม sig เนาะ sig อะไรบ้าง ขอดูหน่อย sig อะไรบ้าง ต้องมีแบบสอบถามอะพี่บีไม่มีแบบสอบถามน้อยไม่ออกอะ อันเนี้ยต้องมีแบบสอบถามนั่งดูด้วย
อืมอืม
ถึงจะเห็นว่ามัน sig ของอะไรอย่างเงี้ยเขาเอา sig ด้านใช่ไหมคะ ด้านมันไม่มีแบบสอบถามอะมันต้องมีแบบสอบถามถึงจะเห็น
มันมีอยู่ในนี้นะ
ต้องมาเป็น paper อะจะต้องมานั่งจับคู่ให้พี่เห็นอะ
ผู้เห็นเนี่ย
พี่ไปเรียนก่อนเถอะครึ่งชั่วโมงเอง
ได้ ได้ได้ได้ ได้ได้ขอบคุณมากครับ